เดี๋ยวว่าทีเลยโรงพยาบาลยังว่าง
เที่ยงคืนจะกินได้
ไหนเข้าห้องฉุกเฉินยังไง เป็นอะไรไปก็เข้าห้องฉุกเฉินแค่นั้นแหละ ห้องน้ำ
What the fuck? Why?
กดทำไมเนี่ย
เอฟ ซี โจโจ เอฟ ซีโจโจโอเค
เฮ้ยอะไร ผ้าห่มหนู
โอเค เอฟ ซี
เอฟ ซี จูจูอะไรเนี่ย โอเค เอฟ ซี ไม่ให้มา คนใส่หล่อเลยใช่คนใส่มันหล่อเลยพี่ EZM
ลามเกียร์โอเค
EZM หนึ่งสองคืออะไร อ๋อสีเขียวอ่อนเคลียร์แล้วโอ้
อ๋อ อ่า
โอ้มีคนมากันตัวให้
เรดออดาร์กเกียร์
Red or dark green คือเขียวเลแดงกับเขียวเข้มเคลียร์อ๋อเขียวอ่อนเคลียร์อ๋อนั่นโหดเลย
ไอสุดแบ็ค
skip แม่งเลย
ไอสุดแบ็ค เออ
ฉันเห็นแบ็คแบ็คยังไม่ทำอะไรเลย ฉันเห็นแบ็คเลย อ่าไม่มีใครโหวตเลย โดนลิงแล้ว พี่โดนลิงแล้วบอกแค่นี้ เอ้าเปิดมาฆาตกรมันมีคนเดียว
Why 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 where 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 ลาม <laughs> What Why me Why me Orange ชัวร์ ลามคิวแม็ก ยูคิว Red follow me <laughs> Follow me Red follow me Dark green orange follow me โหวต orange โหวต orange Orange
ใครมันเอามาอ่ะมันเอาอะไรมาประกันตัว
ชัวร์
อี ซี เอ็ม วะเนี่ย
<laughs>
มันมี อี ซี เอ็ม ของคนเนี่ยโอ้ อี ซี เอ็ม มีสองคน
ไวเลส
มันมีเกมเมอร์กับ จี เอ็ม จี เอ็ม เออเออ มันมี EZM_Gamer กับ อี ซี
เอออะไรมึงต้องโดนกูเออมึงมาจัดการ เอฟ ซี กูได้ไงเนี่ย ฆ่ามันฆ่ามัน ผมไม่ถึงที่
อี ซี เอ็ม Gamer อี ซี เอ็ม จี เอ็ม เออ
แอบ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  แอบไว้แอบไว้แอบไว้ ปิดปิดปิด เรียบร้อย เรียบร้อยอย่าบัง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 นี่แน่นี่แน่นี่บัง
เอ้า
บราว
ทำ quest เลย
บราว บราวบราว ไอซีบราว ไอซีบราว โหวตบาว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  โหวตบาว โหวตบาว
เดี๋ยวนี้จะมีคนเชื่อ
Yes
อี ซี เอ็ม สักกี่คน
เอฟ ซี มีสองคนอ่ะ
ไปแล้วหนึ่งคนอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไม่ใช่ไอ้นั่นไม่ใช่ เนี่ยไอ้สีแดงไงไอ้สีแดงไงสีเขียวเข้มอ่ะใช่
อ่าสีแดงว่ะพี่
เราเรียบ โหวตทิ้ง
อ่าแล้วบทบาวบาวออกไปแล้วบทใคร
โหวตทิ้ง
บาวออกไปแล้วมันไม่ชนะ
ทิ้งอิมโพส อิสลาม ยูชัว ไอ้สุดยู ทิ้ง
ไอ้เขียวเข้มไม่บอกที
โหวตทิ้ง เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยกูด้วย เดิน เรียบร้อยอ่าทีนี้แหละใครจะเป็นคนตาย ไอ้กูชนะมากกูยังไม่ชนะเลย
แม้คุณไม่รีบซ่อมไฟเลยนะสีแดงอืม สีแดงนายแหละดู เรื่อง
ไปซ่อมไฟเหรอเพื่อน
แพ้แล้วเดี๋ยวซ่อม
ไปซ่อมไฟเหรอเพื่อน ไปซ่อมไฟเหรอเพื่อน ไอ้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอมกูวิ่งดักหน้าแม่งเลย
ไปสามมุมบัวมาสามมุม
ไอ้ตัวปลอม